AFP รายงานว่าทีมนักสำรวจทะเลลึกของออสเตรเลียพบซากเรือมอนเตวิเดโอมารุเรือขนส่งของญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งถูกโจมตีจากตอร์ปิโดในน่านน้ำของฟิลิปปินส์จากเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ชาวออสเตรเลียเสียชีวิตเกือบ 1,000 ศพและทหารอย่างน้อยอีก 850 ศพนอกจากนี้ยังมีพลเรือนจากอีก 13 ประเทศอยู่บนเรือโดยนับเป็นหายนะทางทะเลครั้งเลวร้ายที่สุดของออสเตรเลียทั้งนี้ตามข้อมูลของรัฐบาลออสเตรเลียการค้นพบซากเรือลำดังกล่าวพบที่ความลึกประมาณ 4,000 เมตรนำโดยผู้สันทัดกรณีด้านโบราณคดีทางทะเลที่ไม่หวังผลกำไรและผู้เชี่ยวชาญด้านการสำรวจใต้ทะเลลึกซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียอย่างไรก็ตามเรือดังกล่าวอับปางลงเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2485 โดยเรือดำน้ำของสหรัฐยิงตอร์ปิโดใส่ซึ่งไม่รู้ว่ามีเชลยศึกอยู่บนเรือขณะกำลังแล่นอยู่ในเส้นทางระหว่างปาปัวนิวกินีและมณฑลไหหนานของจีนขณะที่ทีมนักสำรวจพบซากเรือเปิดเผยว่าจะไม่มีการเคลื่อนย้ายซากเรือหรือซากศพเพื่อเคารพต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต